สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพามาดูชุมชนไดโนเสาร์กันบ้างนะคะ เราก็จะมีอะไรบ้างเราก็มาดูกันเลย ตัวแรกนี่มาเลยตัวนี้ ตัวนี้ค่ะไทรเซราทอป นี่ ตัวเล็กๆ น่ารักน่ารัก ตัวต่อมาเป็นไดโนเสาร์สองหัว ถือลูกบอล ดูหน้าตาสิ น่ารักไหมตัวต่อไปล่ะ นี่ตัวนี้จะเป็นไดโนเสาร์ถือไข่นะคะ นี่ นี่ เป็นแบบนี้น่ารักใช่ไหมล่ะแล้วตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้จะคล้ายๆไดโนเสาร์จริงเลย นี่กอซิลล่าหรือเปล่า เหมือนในเรื่องกอซิลล่า ตัวสุดท้าย ตัวใหญ่มาก อันนี้ตัวใหญ่มาก นี่ค่ะ โว้มีคราบไดโนเสาร์ตัวเล็กอยู่ตรงนี้ด้วย แต่ดูเหมือนหัวมันจะหายไปแล้วอะถ้าเราจะมาเปิดให้ดูกันว่ามันเดินยังไงเนาะ ตัวแรกเลย นี่ ตัวนี้ นี่ ตัวนี้เดินเร็วมาก นี่เห็นไหม ตัวต่อไปล่ะ อ่ะ นี่ แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้ นี่ <laughs> น่ารักมาก แล้วส่วนตัวต่อไป นี่เอ้ย โอ้โห เดินช้ามากตัวนี้ อ่า พวกเราก็ขอลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วหมุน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 